มีดีรายวันช่วงนี้นะคะ ติดตามความสำเร็จครั้งแรกของโลกค่ะ ทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ค้นพบการอบไม้ปาล์มรูปแบบใหม่ของโลกจะเป็นยังไงติดตามกันค่ะ ครั้งแรกของโลกนะคะ เมื่อทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค้นพบนวัตกรรมอบไม้ปาล์มรูปแบบใหม่ อบไม้ปาล์มให้รวดเร็วด้วยกระบวนการ pre-treatment เพื่อการอบไม้ปาล์มน้ำมันได้อย่างรวดเร็วโดยไม่แตกและไม่ยุบตัวค่ะ ช่วยแก้ปัญหาการอบไม้ปาล์มน้ำมันที่มีมานานในอุตสาหกรรมกว่า ยี่สิบ ปีสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก พร้อมกับยื่นจดทรัพย์สินทางปัญญาแล้วใน สาม ประเทศโดยรองศาสตราจารย์ดรนิรันดรเปิดเผยนะคะว่าปาล์มน้ำมันเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจของไทย ในแต่ละปีประเทศไทยจะมีต้นปาล์มน้ำมันอายุมากที่ต้องกำจัดทิ้งปริมาณมาก สูงถึง สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นมูลค่าไม้แปรรูปอบแห้งเบื้องต้นประมาณ สามหมื่น ล้านบาทต่อปี ซึ่งประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียใช้วิธีการแปรรูปอบแห้งที่ใช้กันอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม แต่การอบเกิดความเสียหายค่ะ เนื่องจากการยุบตัวอย่างรุนแรง โดยมีสัดส่วนการแปรรูปแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีกทั้งใช้เวลาและพลังงานที่สูง ทำให้ไม่คุ้มทุน ทีมนักวิจัยศูนย์ความเป็นเลิศด้านไม้ ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็ได้ศึกษาวิธีการอบและการใช้ประโยชน์ไม้ปาล์มน้ำมัน ในรูปแบบใหม่แบบครบวงจร ค้นพบกระบวนการ pre-treatment ที่สามารถเปลี่ยนไม้ปาล์มน้ำมัน ซึ่งอบยากให้อบง่ายที่สุด โดยที่คุณสมบัติต่างๆของไม้นั้นไม่เสียไป ถือเป็นนวัตกรรมใหม่และเทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับลำต้นไม้สายพันธุ์ปาล์มชนิดอื่นๆ และสามารถผนวกเข้ากับกระบวนการผลิตไม้ยางพาราในโรงงานที่มีอยู่ได้ โดยงานวิจัยได้ยื่นจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาแล้วใน สาม ประเทศนะคะ ก็คือประเทศไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย พร้อมทั้งมีการขยายผล ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ได้จากงานวิจัยให้กับบริษัท รวมถึงหน่วยงานสนับสนุน เพื่อนำไปขยายผล ให้เป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดของอุตสาหกรรมใหม่ จากเศษชีวมวลต้นปาล์มน้ำมันในวงกว้างต่อไป อีกทั้งนวัตกรรมดังกล่าวยังเป็นการสนับสนุน ซอฟต์พาวเวอร์ ใน ห้า มิติของพื้นที่ ที่ทางจังหวัดร่วมกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ หนึ่ง คือด้าน Planet ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอง People ด้านสังคม ความเป็นอยู่ของประชาชน สาม Prosperity ด้านเศรษฐกิจและความมั่งคั่ง สี่ Peace สันติภาพ และ ห้า Partnership หุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา วางผลลัพธ์ระยะยาว เป็นเมืองแห่งอารยธรรมการเกษตรและอุตสาหกรรมยั่งยืนสำหรับกระบวนการ Pre-treatment ประกอบด้วยการอัดน้ำเข้าไปในไม้ปาล์มน้ำมัน ต่อด้วยการแช่เยือกแข็งที่อุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งจะทำให้เกิดรอยแตกขนาดเล็กในระดับ หนึ่ง ในล้านของเม็ด ในโครงสร้างไม้ปาล์มน้ำมัน ส่งผลให้ปาล์มน้ำมันสามารถอบได้อย่างรวดเร็วด้วยกระบวนการอบที่รุนแรง สามารถอบไม้ที่มีความหนามากๆได้ สามารถทำกระบวนการ Heat Treatment ด้วยความร้อนตั้งแต่เริ่มต้นที่อุณหภูมิสูงมากถึง สองร้อย องศาเซลเซียสทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านไม้และวัสดุชีวภาพ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ ห้า หกเจ็ดสาม หกเจ็ดหนึ่ง และ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สี่ หรือ Facebook ศูนย์ความเป็นเลิศด้านไม้และวัสดุชีวภาพ รวมทั้งติดต่อได้ทางอีเมล ดับเบิลยู โอ โอ ดี แอท ดับเบิลยู ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
ของตัวไม้ปาล์มเลยฮะ เพราะว่าไม้ปาล์มเนี่ยมันจะดั้งเดิมฮะเป็นไม้ที่อบยากมากนะครับก็คือว่าเวลาอบปุ๊บเนี่ยไม้มันจะเกิดการยุบตัวนะครับแล้วก็เกิดการแตกข้างในนะครับอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราเขาถึงทิ้งไม้ปาล์มน้ำมันไว้ในสวนไม่เอามาใช้เลยมันแปรรูปยากมากนะครับแล้วก็ไม่มีวิธีการที่จะอบ นะครับให้ให้ให้ลองดูเทคนิคนี้ที่เราที่เราคิดค้นขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าท่านผลิตได้เนี่ย ท่านก็จะได้ประโยชน์ในการที่จะมีไม้อีกชนิดหนึ่งที่จะขายได้นะแล้วก็เกษตรกรก็จะได้ ขายไม้จากสวนเขามาที่โรงงานมันจะเกิดวงจรของอุตสาหกรรมที่เป็นชนิดใหม่ นะครับซึ่งตรงเนี้ย ผมคิดว่ามันจะทำให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเนี่ยอาจจะถึง สามหมื่น ล้านต่อปีซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วย ครับ
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for ที เวท ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด